โอเคนะผมขอสวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟของ Mineplex นะผมในมินิเกมที่มีชื่อว่า Hunger Game วันนี้อยู่กับ Kutcha CastingGame
M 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 พอเหอะนะฮะพอเหอะ
พอ โอเค คุณอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
ทางไหนคุณรู้ดีใช่ไหม
รู้ครับผม โอ้โห มัน
โอ้ยแม่งได้ดาบแล้วตีกูเลยดูดิ
คุณ
โอ้
หนีออกมา แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันก็ตีผมว่ะ
fuck you คุณได้ชุดเหรอ โอ้ nice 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 nice
ใช่ แค่เดียว เฮ้ยเดี๋ยวมีตัวมาตามหลังผมเพียบเลยเฮ้ย
มีดาบเปล่า
นบ นี่มีอะถ้ามีนี่คือคุณก็น่าจะรู้ว่าผมจะใส่ไปละผมจะ
เฮ้ยมันคงไม่ใส่คุณหรอก
แอก แอก
นบ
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 นบ นบ
เฮ้ยมันตามหลังผมมา
ไประวังนะระวัง
ผมมีธนูแต่ไม่มีลูกธนู
อ๋อ เฮ้ยคชาระวังระวังระวังเดี๋ยวผมไปช่วย คุณวิ่งมาทางผมรู้เปล่าถ้าเกิดมันตามหลังคุณมาแบบ
ได้
โอเค
โอเคผมเจอดาบอะป้องกันตัวได้ละ
เรามี นบ นบ
แอก นั่นไงยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุด
เฮ้ยผมว่าไปฆ่าตัวนั้นไหม
ไหนตัวไหน
ตัวที่เราผ่านมา
ไปครับผม เพราะว่าปล่อยไว้นะ
คชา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 นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะอะไรฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยคุณหนีนี่คุณออกมาเดี๋ยวผมดูดเดี๋ยวผมดูด
โอเคโอ้ย
อะไรเนี่ย โอ้ยแม่งกูดูดหมามันมาเดี๋ยวกูดูด
โอ้ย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 อย่าตีกูนะ
มิตี
คชาบาบาเลียน
บาบาเลียนโอ้โหใส่โอ้ยหมาไอหมาบ้า
ตีหมาตีหมามัน
ใส่ นั่นไหนครับเลือดพุ่งเลยอ่ะ
โอเคคชามีหมวกป่ะ
ดูแฮฮะ
ไม่มีใช่ไหม
นบ ไม่มีอะไรเลยฮะทั้งตัวมีอยู่แค่นี้
อันนี้ผมให้หมวกไปผมให้หมวกไป
นี่ผมมีเค้กด้วยคุณสิอ่ะ
ผมมีตัว มีเนื้อคุณมีดาบอะไรอ่ะ
ผมมีดาบ
เฮ้ยไอ้เค้กอย่าวางนะเราไปบวกเราไปบวกเอาชุดเอาชุด คชาวิ่งไปเฮ้ยมันทีมไม่เอาไม่ทีม
เฮ้ย
no team dude
no team mate wush man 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 ไปแล้วจังหวะนี้
โอเคเยี่ยม no team no team no team you no team โอเค
เอาไป
ไม่ทีมไม่ทีม เดี๋ยววางทำไมวางแล้วก็ไม่กินเออดีไว้เฮ้ย
ฮะ สุดยอดนะผมจะให้คนที่เหลือเขามากิน
เฮ้ยคชาขวามือตรงไปข้างหน้าจะเจอแล้ว
ครับ ลงไปข้างหน้า
นี่ตรงไปข้างหน้าคุณมีดาบอะไรบ้างอะ
นะก็มีดาบนี้ดาบเดียวฮะ
โอเค
แล้วคุณมีดาบอะไรครับ
ผมมีดาบไม้ว่ะ
อ้าว ผมมีดาบ
โอ้เนื้อเน่าคชาตรงไปข้างหน้าน่าจะเจอแล้วแหละเฮ้ยขวามือว่ะเดี๋ยวเฮ้ยคชาทางนี้ทางนี้
นี้อันเดียว
ขึ้นไปด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวคุณบวกนะคุณวิ่งเข้าไปสปินมันปุ๊บเดี๋ยวผมไล่สวนเลยเอ้ยเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวคุณก็ backstab เลย
ผมลงไปด้านมันลงไปด้านล่างว่ะ
แล้วถ้าคุณ backstab โดนผมนี่ผมก็กรี๊ดดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะโอเคคชาวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยเหี้ยจังหวะนี้ ผมปัดมันปุ๊บโอ้โหมันลงไปน็อกเลยอ่ะ
โอเค เยี่ยม
มันลงไปน็อกพื้นเลยว่ะ
โอเคคชานั่นเป็นของคุณคุณต้องไปเก็บให้ไวเลยให้ไวเลย
โอ้ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะอ่ะคุณสิมันมีดาบ ซึ่งคุณจำเป็นต้องใช้
<laughs> รอผมก่อน ระวังนะระวังนะ
ถ้าคุณอยากได้อาหารก็บอกผมอ่ะคุณเอาเข็มทิศไปด้วย ให้คุณเป็นคนนำทางเลย
โอเคได้ เอ้ยมันไม่เก็บอ่ะโอเค
อ่ะ
อีก 110บล็อกข้างหน้าคชา
ปลาหลอด
เพราะว่าเราใช่
110 บล็อกก็ไกลนะ
110บล็อกข้างหน้า
อ้าวกูลงน้ำคนเดียวเลยโอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยแม่งกูเสือกกินไก่จังไรแมน
ทำไมครับ <laughs> ติดพิษ
ฮังเกอร์ คชาทางนั้นแหละตรงไปเรื่อยๆก่อน
โอเค ผมหลังจากที่ผมเฝ้าดูเป็นระยะเวลา50,000 ปีแล้วผมยังไม่เจอใคร
คชาผมเห็นแล้วนู่น
ไหน
ผมเห็นแล้ว เอ้าคุณกระโดดข้ามมางั้นเลยเหรอไปเลยไปเลยงั้นตรงมาทางหน้าเลย
โอ้ มันเป็นทางลัดครับผม
ทางลัด
ใช่
เป็นทางลัดด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องห่วงผม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมโหดมาก
ใช่ใช่ใช่
เหลือ7 player ว่ะคชา
เฮ้ยชิวๆไม่ใช่ แล้วเขาอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
น่าจะอยู่ด้านบนนะ
หรือว่าอยู่ในบ้านเอ้ยเดี๋ยวผมว่าน่าจะอยู่ตรงไอ้
ผมคิด
supply drop นั่นนะครับคุณเห็นแสงไหมไกลๆแสงเนี่ยครับไกลๆเลย
ไหนอะตรงไหนอะ
เอา มันแตกลงมานะฮะ รู้สึกไม่น่าได้
มันน่าจะวิ่งไปแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
เพราะในบ้านนี้ไม่น่ามี ว่าลงไปทางนี้น่าจะดีกว่าวะโอ้โห diamond sword
โอ้โห diamond sword แม่เจ้า
what the เฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อน
แฮกเกอร์แฮกนั่นไหนกูว่าแล้ว
โอ้คชา
ฮะ
ชุดไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากรู้สึกก็จะเป็นเกาะเหล็กหมดเลย
เออ โอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจะจัดให้มันดีเอง
เอาคุณไปไหนอะคุณไปไหนคุณเดินไปไหน
อ้าวเดี๋ยวคุณหันหน้ามาดิ
นี่ต้องลงด้านนี้ไปลงด้านนู้นทำไม
อ้าว
มา
เอาเดี๋ยวคุณไม่ได้ลงสะพานเชื่อมนี่เหรอ
เปล่าผมลงนี่แล้วผมจะไปนู่น
สะพาน มิตรภาพไทยลาว
ไม่ถ้าเกิดเราไปสะพานเชื่อมแม่งก็ไปติดบาเรียไง
อ๋อ เฮ้ยคุณไม่ต้องแอบเลยเราวิ่งไปเลย
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เราโหดมากใช่ครับผมไม่ต้องกลัว วุ่มตายไม่ใช่
เดี๋ยวอีก70บล็อกมีคนเดินมาหาเรา
ไหนอะ
คชา
นั่นไง มา
เอาเลยเอาเลยคชาสปิน
เป็นโอ้ยสปินโอ้โหสปินต่อสปินไม่ก็โอ้โหมันแม่งร้ายกาจแบบคุณสิ
เดี๋ยว โอเค
โอ้เดี๋ยวไม่ได้ทีมโอเคคุณเอาดาบ diamond ไป เอาไปให้หมด
โอเคขอบคุณครับ
อุ้ยดาบนี่ดิ
เฮ้ยคชาระวังนะ กูผมเมื่อกี้ผมแหลกว่ะต้องบอกเลยเมื่อกี้ แหลกนะฮะไม่งั้นผมจะซับคชาได้แล้วแต่เฮ้ยคชาผมหิวข้าวว่ะ
หิวข้าวเหรอเอาไป
เลือดผมน้อยมากอ่ะ
โอเคเดี๋ยวอ่ะคุณสิ
โอ้ น่าจะเอามาเฮ้ยเดี๋ยว โอเค
มีอะไรก็ใส่ไปก่อนนะผมจังหวะนี้
คชามีอะไรบ้างตอนเนี้ย
ผมก็ มีเท่าที่เห็นเนี่ย
โอเคไม่เป็นไรเนาะ เฮ้ย
แล้วผมก็มีดาบออฟเพิ่งไปเก็บเขามาได้นี่เองสุดยอด
เฮ้ยดาบออฟเท่าไหร่ sharpness เหรอ
ใช่ 6.5
โอ้ย 6.5 ผม7โอ้โหต่างกันนิดเดียวแหละ
6.25 เป่ง ชิบเป่ง เฮ้ยแต่กางเกงคุณกางเกงเพชรเนี่ยแหละ
เฮ้ยถ้าเกิดเราเข้า deathmatch เราก็ต้องบวกกันเองไหมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้คุณไม่บอกผมผมจะเอาดาบเหล็กให้เอ้ยดาบ enchant มันแรงกว่า โอเค nice
เออ โอเคเดี๋ยวจัดการ คนละตัวคุณจะเอาตัวไหนเลือกเลย
โอเคเดี๋ยวผมขอด้านขวาแล้วกัน <laughs> ตัวไม่ง่ายกว่า
เอาเดี๋ยวด้านขวาคุณมันทางไหนวะ
นี่ด้านขวาผมทางนี้คชาระวังนะ
เอา เป็นว่าคุณใส่เลย
อ๋อคชา spin
เอาเป็นว่า โอเคอุ๊บหลังคุณหนี
ชา spin โอเค
โอ้โหแม่งใส่กูอะ
โอ้ยเชิด
โอ้ยโอ้ย
โอเคคชา
พร้อมไหม
พร้อม
ไป
เอาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย backstab กูเลย
โอเค
เลือดไม่มีอยู่แม่เจ้า คุณเหลือแล้วเท่าไหร่ครับ
โอ้เหลือเลือดอยู่หกหกหก
มาก หกหัวใจ
หกหัวใจ
เฮ้ยมันเยอะวะ
โอเคนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ
ครับ